โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็มาอยู่กับผมเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับเกมโอเปร่านะครับผมก็เกมนี้ก็จะอยู่ค่าย PG นะครับผมเว็บที่ผมเล่นวันนี้นะครับผมก็ G2G 168F นั่นเองนะครับผมใครสนใจอยากเล่นเกมเหมือนผมนะครับผมก็สามารถคลิกลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับโอเคสำหรับเว็บนี้ก็ใช้ True Money Wallet ได้เหมือนกันเหมือนแบบทุกๆเว็บที่ผมแนะนำนั่นแหละครับโอเคนะครับผม วันนี้ก็พางบมาที่ 1,424 บาทนะครับผมก็จะมาซื้อ free spin ของเกมนี้นะครับ จะแตกหรือขาดทุนยังไงก็ติดตามชมได้เลยนะครับผมโอเคนะ โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูอัตราการจ่ายกันก่อนแล้วกันนะครับผมนี่นะครับผมอัตราการจ่ายนะส่วนสำหรับเกมนี้นะผมมันก็จะมีฟีเจอร์พิเศษนะนี่นะครับผมเวลาเราได้มันก็จะเป็นธงแบบนี้นะผมมันจะมีสีแดงกับสีอะไรวะตาบอดสีช่างแม่งเถอะครับผม เดี๋ยวเราจะมาซื้อฟีเจอร์ free spin อยู่ที่ราคา300 บาทก่อนแล้วกันนะครับผม เพื่อดูเกมนะครับผมว่าแบบ เกมแบบเข้าดีหรือเปล่านะโอเคเริ่มเลยแล้วกันนะครับผม bet 4 บาทซื้อมาแบบ300 บาทนะทุกคนนะ สำหรับเว็บนี้นะครับผมเล่น bet ขั้นต่ำอยู่ที่1 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับค่าย PG นะครับผมใครสนใจก็คลิกลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปได้เลยนะครับโอเคครับผม ได้มา5 scatter นะครับผม ก็จะเป็นหมุนฟรีนะครับผม10 รอบนะสำหรับเกมนี้นะครับผม4 scatter ก็เข้า free spin แล้วนะครับผมสำหรับเกมนี้นะโอเปร่านะครับผม ก็ถือว่าแตกง่ายอยู่นะครับผมสำหรับเกมนี้นะ เพราะว่ามันจะมีฟีเจอร์พิเศษอยู่2ตัวนะครับผม โอ้ยแต่เกมนี้ทำไมมันว่าวเยอะจังอะครับน้องๆเดี๋ยวเรารอดูนะครับผมจะขาดทุนหรือได้กำไรนี่นะครับผมฟีเจอร์พิเศษก็แบบนี้นะครับผมแล้วก็มัน ถ้าเป็นสีนี้นะครับผมมันจะเปลี่ยนเป็น Y นะครับผม แล้วก็ตัวคูณมันก็จะ อะไรวะ จะขึ้นนะครับผมถ้าได้ฟีเจอร์พิเศษนะครับผมแต่ถ้าไม่ได้แบบเข้าแบบปกติใน free game ก็แบบ ถ้าไม่ได้แบบ ตัวฟีเจอร์นะครับผมมันก็ตัวคูณมันก็จะไม่ขึ้นนะครับผม นี่นะครับผมมันตัวคูณไม่ขึ้นนะถ้าเข้าแบบธรรมดานะครับผม โอ้ยรอบนี้ขาดทุนแน่เลยทุกคน นั่นไงผมว่าแล้วครับผมซื้อมา300ได้มา48 บาทเท่านั้นนะแต่ไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวเราแก้มือนะครับผมเรายังมีงบอยู่เหลืออีกนะครับผมเราแก้มือนะ เดี๋ยว bet อยู่ที่8 บาทแล้วกันนะครับผมจะเพิ่ม bet ขึ้นมานะ ซื้อมาก็600 บาทนะครับผมเริ่มเลย จัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบครับ โอ้ยได้4 scatter นะครับผมจะเป็นหมุนฟรีอยู่ที่8รอบเท่านั้นนะ เริ่มเลยแล้วกันนะครับผมจัดมา ขอแบบแตกหนักๆหน่อยเพื่อน รอบแรกว่าไงโอเคครับผมได้ feature มา2ตัวเลยนะครับผมมันก็จะเพิ่มเป็นตัวหมุนด้วยนะครับผมถ้าเราได้ feature นะครับผมโอเคจัดมา สีแดงแบบนี้ก็ ว้าวไปครับผมโอเคต่อ feature ต่อไปเลยแล้วกันนะครับผม สวยครับตัว K เต็มกระดานเลยนะครับผม268 บาทนะครับผม โอ้ยไม่ต่อนะ แล้วก็ตัวคูณมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับผมถ้ามันแบบไหลนะ แต่อย่างน้อยก็รางวัลก้อนโตนะครับผม268 บาทจุด80 สตางค์นะครับผม โอเคครับผม6หมุนครับผมยังเหลืออีกนะครับผมอย่าเพิ่งเสียใจโอ้ยได้มาแล้วครับผม scatter สีแดงนะครับผมโอเคตัว J นะครับผมขอ โอ้ยมาจริงด้วยนะครับผม ได้ทั้งแบบ2สีเลยนะครับผมโอเคสีแรกสีแดงมา สวยครับผมรองเท้าแล้วก็ คุณผู้หญิงนะทุกคนแล้วก็หัวเด็กสีขาวนะโอ้ยเขาเรียกอะไรโอ้ยอย่างชอบเลยครับผม คูณ8เข้าไปแล้วคูณ10เข้าไปอีกนะ อย่าว่าโอเคสวยครับผม288ครับผมต่อไหม จบครับผม รางวัล super mega แน่นอนนะครับผมสำหรับ รอบนี้นะครับผม แตกง่ายเหมือนกันนะครับผมสำหรับเว็บนี้นะครับผมใครอยากเล่นก็คลิกลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมโอเคยังเหลืออีก5หมุนนะทุกคนนะ ไว้โอ้ยว้าวไปครับผม โอเคได้ feature มาแล้วครับผมอีกหนึ่งตัวเป็น Y แบบนี้ก็ K กับ J นะครับผม40 บาทนะต่อด้วย ตัว A ครับผมขอ K ครับตัว K โอ้เราจะได้ตัว K มันมาตัว J นะครับผม ไม่งั้นแบบมันจะอุ้ย3ตัวเลยนะครับผมเพิ่มมาเป็น6รอบนะครับอุ้ย Y มาแบบนี้ก็ ตัว K ครับผม โอ้ยจบครับผม ตอนนี้ได้มา 1,200 เลยนะครับผม ว้าวไปครับผม ก็ยังว้าวนะครับเอ้ยไม่ว้าวแล้วนะครับผมตัว J เข้านะ โอ้ยได้ feature เพิ่มมานะครับผมไม่เป็นไรนะถึงจะแบบไม่ไหลก็แบบ feature มาอย่างบ่อยอะทุกคน อุ้ยมาอีกแล้วครับผม feature สีแดงก็มาอีกแล้วนะ บอกเลย โอเคครับผมได้มาเพิ่มอีกโอ้ยจะจบเมื่อไหร่ยังไงก็รอดูนะครับผม สวยครับผมโอ้ยยังได้ฟีเจอร์เพิ่มอีกนะครับผม28 บาทนะครับผม ยังต่ออีกนะครับผมอุ้ย220 บาทนะ อุ้ยหน้ากากขาวแบบขาวไอเนี่ย ตาดำอ่ะถ้ามาแบบแถวแรกนะบอกเลยอย่างโอ้อย่างจุกเอาบอกเลย เพราะมันเต็มเลยนะครับผมขาดแค่แถวแรกเท่านั้นนะเมื่อกี้นะ โอเคครับผมเข้ามา27 บาท 3หมุนสุดท้ายครับผมว่าไงว้าวไปครับผม ว้าวไปครับผมรอบสุดท้ายว่าไงอย่างเงียบโอ้จบแล้วครับผมว่าไป3รอบเลยนะ โอเคครับผม ทั้งหมดก็19หมุนฟรีนะครับผมก็ได้มา 1,634 บาทนะทุกคนนะ เราใช้งบก็ 1,200 นะเมื่อกี้นะเพราะว่าเอ้ยไม่ใช่ดิ300 900 บาทนะครับผมเราใช้งบไปนะเราได้กำไรมาประมาณ กี่บาทวะ โง่คณิตด้วยช่างแม่งมันเถอะอย่างน้อยก็ได้กำไรนะครับผมจาก 1,400 เป็น 2,200 นะทุกคนนะ ก็ ยังไงก็ฝากกันด้วยนะครับผมใครอยากเล่นตามก็สามารถสมัครได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับเว็บนี้นะครับผมโอเคยังไงก็วันนี้ก็ขอตัวลาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับบ๊ายบายจุ๊บๆ